ว่านประจำวันเกิดปลูกแล้วปังปุริเย่ 1คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ให้ปลูกว่านสี่ทิศ เป็นหลัก เป็นหลักนะคะ เป็นหลัก นอกจากนั้นให้ถ้าเป็นต้นไม้มงคลให้ปลูกที่เกี่ยวกับสีเขียวสีเหลืองได้สีเหลืองสีแดงได้ นะคะ สีเหลืองสีแดงที่เป็นใบอย่างเช่นต้นสนสนสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ สีแดงๆปลูกได้นะคะ นะคะวันอาทิตย์นะคะถ้าเป็นว่านให้นำให้เน้นว่านสีที่เป็นหลักนะคะ เน้นว่านสีที่เป็นหลัก จดทันนะคะ วันจันทร์ให้ว่านใช้ว่านเสน่ห์จันทร์ชื่อตรงๆนะคะว่านเสน่ห์จันทร์ครูขอว่านหลักก่อนนะคะที่เหลือถ้าก็ไปหาปลูกเอาเถอะนะคะ ไปหาปลูกเอาได้ ว่านเสน่ห์จันทร์ อังคารว่านกาหลง ไปหาเอานะคะ วันพุธเสน่ห์นางกวักแม่ทองใบจดไว้นะคะ อันนี้ครูก็ไปดูเขาพูดหลายคนละหลายๆตำราก็เอามารวบรวมก็เอามาประมาณนี้นะคะวันพฤหัสว่านมหาลาภ วันศุกร์ว่านเสน่ห์มหาโชค วันเสาร์ว่านเสน่ห์ว่านเศรษฐีเรือนกลางอันนี้เราจะหาง่ายที่สุดแหละเศรษฐีเรือนกลางเนี่ย สี่ทิศนะคะหาก็หาง่าย นะคะพวกนี้ ว่านและไม้มงคลเหล่านี้ นิยมปลูกในบ้าน เทวดาคุ้มครอง